สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีแบชสบู่กันนะคะ รีแบชสบู่ก็เป็นการนำสบู่มาขึ้นรูปใหม่นะคะ จะเป็นเศษสบู่หรือว่าเป็นสบู่ที่เราทำออกมาแล้วมันไม่สวยนะคะ เราสามารถนำกลับเข้ามาหลอมใหม่ได้นะคะ เป็นเศษสบู่น้ำมันกวนร้อนกวนเย็นหรือว่าสบู่ MP นะคะ สามารถนำมารวมกันได้เลยเนาะ งานอันไหนที่มันไม่สวยนะคะ ที่เราทำออกมาแล้วมันไม่แข็งหรือว่าสบู่มันไม่เซ็ตตัวนะคะก็นำมารวมกันได้เลยนะคะ ในตัวอย่างนี้ก็เป็นเศษสบู่น้ำมันค่ะ ก็คือเป็นเศษงานที่ ในส่วนที่สบู่หัวท้ายจากที่เราตัดออกแล้วนะคะ หรือเศษที่มันไม่สวยนะคะ ก็นำมาขูดใหม่เนาะ สามารถเพิ่มสมุนไพรน้ำหอมลงไปได้อีก แต่วันนี้ลี่จะใส่เมนทอลนะคะ สำหรับเศษสบู่ก็ประมาณ700กรัมนะคะ ก็ขาดขาดเกินเกินได้ค่ะ ก็ไม่มีอัตราส่วนตายตัวเนาะ ตอนนี้ลี่ก็เปิดไฟหม้อตุ๋นแล้วนะคะ เศษงานที่ทำออกมาแล้วมันไม่สวยหรือว่างานไม่เซ็ตตัวนะคะ จับมาขึ้นรูปใหม่เลยค่ะ ถ้าเศษสบู่มีก้อนใหญ่ๆนะคะ ก็ให้ไปขูดก่อนนะคะ ก็เราจะพรมน้ำพอประมาณค่ะ ก็เป็นน้ำเปล่านะคะ ยังไม่ต้องใส่เยอะนะ ปิดฝาหม้อตุ๋นเลยค่ะ แล้วก็จะตุ๋นจนกว่าสบู่จะนิ่มนะคะ เปิดไฟหม้อตุ๋นแรงสุดเลยค่ะ ที่ใช้เมนทอล 25 กรัมนะคะ สำหรับน้ำหอมก็ 20 ml ค่ะ ละลายเมนทอลกับน้ำหอมไว้เลยค่ะ หรือถ้าไม่อยากใช้น้ำหอมก็ ให้ใช้เมนทอลพิมเสนการบูรนะคะ 3 อย่างเอามาผสมกันนะคะ ก็จะละลายเป็นน้ำค่ะ ตุ๋นจนกว่าสบู่จะนิ่ม เดี๋ยวเราจะมาช่วยบี้อีกทีนึงเนาะ ช่วยบี้ให้สบู่เข้ากันค่ะ ถ้ามันแห้งไปก็พรมน้ำได้อีกค่ะ แต่ก็อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ให้ใส่ทีละน้อยๆ ถ้ามีที่บดมันก็ให้ใช้ที่บดมันเลยค่ะ ก็จะช่วยทุ่นแรงได้เยอะ เดี๋ยวตุ๋นต่ออีกนิดค่ะ ช่วยกดให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เย็นลงอีกหน่อยนะคะ จึงจะใส่น้ำหอมเนาะ ถ้าจะใส่น้ำผึ้งก็ใส่ได้นะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมกับเมนทอลนะคะ ตอนนี้มันร้อนจัดนะคะ ไม่กล้าใส่น้ำหอมทีเดียวค่ะ กลัวว่าหม้อมันจะแตกเนาะ งานที่นำมารีแบตใหม่นะคะ จะแห้งไวเนาะ นี่ก็จะไว้แบบนี้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้จึงจะตัดเนาะ หรือว่าถ้าสบู่มันเย็นแล้วก็ตัดได้เลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็นำไปอาบได้เลยค่ะ